ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีนครลำปางขบวนโดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีที่นครลำปาง ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเหลือเวลาเพียงเล็กน้อยจะได้เวลารถอิสระธรรมดาที่ร่องขบวนที่ 48 ซึ่งจอดในชานชาลาทางที่ 1 ออกจากสถานีนครลำปาง ถ้าผู้โดยสารที่ลงมาทำกิจธุระอยู่ด้านล่างจะ โปรดทราบขบวนที่ออกจากสถานีนครลำปางแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานี หนองวัวเฒ่าแม่ทะเป็นสายต่อไปครับสถานีนครลำปางนครลำปางต้องขอขอบคุณผู้โดยสารที่ใช้บริการขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพครับ